เฟ้นกับพีเป็นเพื่อนรักกัน วันวันพวกเขาก็ไม่ทำอะไร นอกจากชวนกันไปแข่งรถ
พี ว่าง ๆ ตอนเย็นไปแข่งรถกันมั้ย
เออก็ไปดิ เดี๋ยวกูโทรชวนไอ้เชลก่อน
ฮัลโหล
ฮัลโหลไอ้เชล เย็นนี้เจอกันที่ท้ายหมู่บ้านนะเว้ย
เออเจอกันตอนเย็น
แม้กว่าจะมาเลยน้องพวกมึง ก็ไอ้เฟนไอดีมันลีลา
ก็มาดิครับ
เอายังอ่ะ เอายัง ดิดิ เอ้ยสั่งมาดิ
คุณได้ทำประกัน พรบรถไว้ไหม
ทำ
ถ้าคุณไม่ตาย คุณจะได้รับค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น ตาม พรบ ไม่เกิน สามหมื่น บาท แต่หลังจากพิสูจน์ถูกผิดแล้ว คุณจะได้รับเงินสูงสุด แปดหมื่น บาท แต่ถ้าคุณสูญเสียอวัยวะสืบพันธุ์ ตาบอด หูหนวก หรือเป็นใบ้ คุณจะได้รับค่าคุ้มครองเบื้องต้น สามหมื่นห้าพัน บาท แต่หลังพิสูจน์ถูกผิดแล้ว คุณจะได้รับเงินคุ้มครองไม่เกิน สามแสน บาท ถ้าคุณนอนโรงพยาบาล คุณจะได้รับเงินชดเชยรายวัน วันละ สองร้อย บาท ไม่เกิน ยี่สิบ วัน เท่านี้ก็นอนตายตาหลับแล้ว